ครับก็สวัสดีพี่ๆนานานักยิงปลาทุกท่านนะ ยิงปลานิลคลองเหมือนเดิมนะไซส์ไม่ใหญ่เนี่ยเห็นไหมกุ้งตัวนี้นะ ลองดู โดนไหมครับ ลองดูครับไม่รู้โดนไหม โอ้ไม่โดนครับผม พลาดเห็นไหมเป็นฝูงเลย แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่นะเป็นฝูงแต่ตัวไม่ใหญ่ มันยังไม่ตื่นนะ เพียบเลยครับ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ เอาใหม่ครับผม สองสามตัวไง ไม่ไปยา ตัวใหญ่มันดำลึกหน่อยนึง ไม่ขึ้นมาเนี่ย ไม่ขึ้นอีกสักตัวนี้นะ ตัวนี้ลงไปแล้ว ตัวใหญ่อยู่เนี่ย ปลายปืนเนี่ย มาแล้ว เห็นไหมเงา เธอหวานเจี๊ยบ เธอหวานเจี๊ยบ พอได้นะ ใส่อะ มาแล้ว นี่เลย ใส่นี่แหละ ใส่ทอดครับ ตัวใหญ่ๆตัวหนึ่ง โดนไหมครับเหมือนจะโดนนะโดน วิ่งไปแล้วนี่ ไซส์กำลังดีนะ กำลังเด็ด ติดนิดเดียวครับ นิดเดียว ป่าด้วยเนี่ย หลุดไหม อย่าหลุดนะติดนิดเดียว โอ้โห สักเยอะจัดครับ นี่ครับ อีกหนึ่งแต้ม จัดไปมันหมาน โอเคดูผลงานรวมกันนะ วันนี้ นิล สี่นะฮะช่อนหนึ่ง ไซส์นี้นะ ไซส์นี้เลย นิล สี่ตัวแล้วก็ช่อนอีกหนึ่งตัวโอเคครับ